เขามองหน้าเราแล้วก็ยิ้มให้เราชำเลืองมองเราเดินผ่านหน้าเราบ่อยๆสรุปแล้วคิดอะไรกับเรากันแน่วะวันนี้ครับรู้เรื่องอย่างแน่นอนว่าเขารักเราแอบชอบเราหรือว่าเรามโนคนเดียวกันแน่จะมีอะไรบ้างฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปนั่งรับฟังรับชมกันได้เลยฮะ 1. ไม่เคยจู่โจมเราเลยมีหลายครั้งนะฮะที่คนที่เราแอบชอบหลายครั้งด้วยกันที่เขาแบบเดินผ่านหน้าเราบ่อยๆยิ้มให้เราบ่อยๆหรือแบบมองที่เราบ่อยๆโดยที่เขาเนี่ยไม่เคยทักทายเราเลยมีแต่เราครับยิ้มให้เขาอยู่แค่ฝ่ายเดียวหรือว่าอาจจะเคยคุยกับเขาบ้างก็ตามแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราเนี่ยเป็นคนทักหาเขาตลอดเขาไม่เคยทักมาเลยถ้าเรานิ่งเขาก็นิ่งไปเลยไม่ได้สนใจไม่ได้ติดตามเว้นแต่ว่าเวลาเขามีปัญหาเช่นให้ช่วยงานอะไรอย่างเงี้ยจะทักมาแต่ถ้ามีเรื่องงานแล้วก็ไม่ทักมาเลยเอาง่ายๆเราต้องเป็นฝ่ายรุกอยู่แค่ฝ่ายเดียวตลอดเวลาฉะนั้นบอกเลยว่าแบบนี้เขาไม่ได้ชอบอะไรเราเลยครับเรามโนคนเดียวสรุปได้เลยว่าการมองหน้าเรายิ้มให้การเจอกันบ่อยๆหรืออะไรก็ตามที่เราเจอเขาบ่อยๆไม่ได้แปลว่าเขาชอบเรามันอาจจะเป็นเรื่องราวบังเอิญก็ได้นะฮะ 2. เวลาพูดคุยกันรู้สึกว่ามันมีเส้นบางๆมากั้นอยู่อารมณ์เหมือนเพื่อนเลยฮะตอนแรกๆเราไม่รู้จักกันพอรู้จักกันก็เริ่มเป็นเพื่อนพอรู้จักกันมากๆรู้เรื่องซึ่งกันและกันมากๆก็กลายเป็นเพื่อนสนิทเมื่อกลายเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยจะพูดจะอะไรกันก็ได้ไปเที่ยวไปนั่นไปนี่ทำอะไรด้วยกันมากมายสารพัดรู้สึกว่าไม่มีอะไรมากั้นเราสองคนในขณะที่เราหลายคนครับคุยกับคนที่เราแอบชอบคุยมานานมากบางคนเป็นปีบางคนหลายปีด้วยกันแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่สนิทกันสักทีนึงรู้สึกว่ามีอะไรบางๆมากั้นระหว่างเราสองคนแบบเนี้ยชวนไปไหนก็ไม่ไปชวนไปนั่นไปนี่ก็ไม่เอากินข้าวก็ไม่เอาอะไรอะไรก็ไม่เอาคอยมีเหตุผลคอยมีข้อแถมาอ้างตลอดว่าไม่สะดวกไม่ว่างไม่เอาไม่ไปอะไรอะไรก็คือไม่บางทีแล้วเขาอาจจะรู้สึกดีกับเราในฐานะคนสนิทเพื่อนพี่น้องก็ได้นะฮะเขาจึงไม่อยากทำลายความรู้สึกของเราและอยากรักษาเราเอาไว้บางคนอาจถามหมอนะครับว่าอ้าวแล้วทำไมต้องรักษาเราเอาไว้ทั้งที่เขาไม่รักเราบางคนนะฮะอยากรักษาเราเอาไว้เพราะเขารู้ว่าเราอ่ะรักเขาเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกแย่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกมีปัญหาเรานี่แหละอาจจะช่วยเขาได้เอาง่ายๆเก็บเราเอาไว้เพื่ออะไรบางอย่างแต่บางครั้งก็ไม่ใช่ความรักหรอก 3 ฮะชอบพูดเรื่องความรักของตัวเองให้เราฟังเสมอบางคนนะฮะก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันบางคนน่ะรู้ว่าเราชอบเขานะก็ยังดันเล่าเรื่องราวต่างๆของตัวเองให้เราฟังเสมอเช่นมีคนนั้นมาแอบชอบมีคนนี้มาแอบชอบนู่นนี่นั่นตอนแรกเราก็รู้สึกว่าสงสัยอะเขาเล่าให้เราฟังเพราะอยากให้เราหึงหรือเปล่าพอเราหึงมากเกินไปเขาก็หาว่าจะหึงทำไมเราเป็นแค่เพื่อนเราเป็นแค่พี่น้องก็ยังงงว่าเอ้าแล้วเราทำไมวะไม่อยากให้หึงไม่อยากให้แบบเป็นเจ้าของแต่ก็เล่าให้เราฟังให้เรารู้สึกหึงเพื่อแล้วบางคนโชคร้ายกว่านั้นจ้ารู้ว่าเราไม่ชอบให้เล่าแบบนี้ก็ยังเล่าอยู่นั่นแหละเป็นไรฮัลโหล 4ฮะชอบเอาเรื่องราวอื่นๆมาลงที่เราบางคนนะฮะไปโกรธอะไรใครมาก็ไม่รู้แล้วก็มานั่งระบายให้เราฟังสารพัดมากมายเราก็ปลอบใจนู่นนี่นั่นโอ้ยแล้วก็ดีใจแล้วว่าโอ้มีโอกาสแล้วได้อยู่เคียงข้างเขาได้ทำหน้าที่ของเราให้เขามีความสุขแต่ปรากฏว่าพอเขากลับไปโอเคปุ๊บเราทำไมฮะกลายเป็นหมาหัวเน่าเลยทักอะไรไปก็ไม่ค่อยจะตอบไม่ค่อยจะอ่านไม่ว่างนู่นนี่นั่นสารพัดข้ออ้างอีกแต่เหมือนเดิมฮะพอไปเจอเรื่องราวสุดติ่งสุดแย่มาอีกมันก็กลับมาหาเราแล้วเราก็นั่งมโนแบบโอกาสมาอีกแล้วก็โอ้เขาไปอีกพอเขาดีขึ้นเขาก็ทิ้งเราไปแบบเนี้ยวนไปวนมาแบบเนี้ยพอเห็นภาพไหมเชื่อไหมครับว่าเรื่องราวแบบเนี้ยบางคนน่ะนั่งจมปลักและนั่งอยู่กับมันมาเกือบเป็นปีบางคน2ปีบางคนมากกว่านั้นเพราะมีความเชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะเห็นในความดีของเราบางคนก็โชคดีนะมีโอกาสได้เป็นแฟนกันแต่ว่าบางคนก็โชคร้ายฮะรอไปเถอะเขาก็ไม่เอาอยู่ดีฟังดูแล้วอาจจะดูหดหู่และรุนแรงนะครับแต่บอกเลยว่ามันคือความจริงสติต้องมาปัญญาต้องมีนะฮะรวมไปถึงเรื่องของศักดิ์ศรีนะครับเราต้องเป็นคนเลือกเขาไม่ใช่เขาเลือกเรา 5 ชอบบอกเราเสมอว่าเขาไม่ค่อยว่างทักไปไม่อ่านไม่ตอบทักวันนี้ชาติหน้าตอบหรือว่าบางครั้งเราทักไปไม่อ่านไม่ตอบพอเราลองเอาเฟซเพื่อนเราทักไปแม่งตอบเลยอย่างเงี้ยแล้วก็อ้างว่าแชทเราไม่เด้งไม่ขึ้นมันบั๊กนู่นนี่นั่นสารพัดข้ออ้างเข้าไปอีกด้วยความที่เรารักเขาอะเนาะโอเครับได้หรือบางคนแจ่มแมวกว่านั้นจ้าทักไปไม่อ่านไม่ตอบแต่อัพ story ได้อัพ IG ได้อัพ Facebook ได้ทุกอย่างได้หมดยกเว้นตอบแชทเราบางคนอาจจะถามว่าเอ้าทักไปไม่ดีหรือเปล่าเขาถึงไม่อยากตอบบางทีถามว่าทำอะไรก็ไม่ตอบกินข้าวยังก็ไม่ตอบทำอะไรอยู่ก็ไม่ตอบฝันดีนะ good night นะไม่อ่านไม่ตอบไม่อะไรเลยเหมือนไม่อยากคุยด้วยแหละอะไรอย่างนี้รวมไปถึงทักข้อความไปยาวพรืดแต่กลับส่งสติ๊กเกอร์กลับมาโอเค good morning เราก็นั่งรอไปเถอะและคาดการณ์ว่าเขาคงจะกลับมาตอบในไม่ช้านี้บางคนลงทุนลงแรงมากนอนรอ Facebook เขายาวไปสุดท้ายเขาก็ไม่ตอบอยู่ดีสะสมทุกวันทุกวันบางคนรู้ตัวแหละว่าเขาไม่ชอบแต่ก็ยังดันทุรังเชื่อว่ายังมีโอกาสที่จะไต่เต้าได้อีกนี่แหละฮะดึงดัน 6 ฮะเจอตอนแรกโอ้โหดีมากคุยกับเราดีมากรู้สึกว่ามีใจให้เราแน่ๆเลยรู้สึกว่าเหมือนบางครั้งอ่ะเขาเริ่มจีบเราด้วยเหมือนรุกเราก่อนเราก็เริ่มมีใจให้เขาคุยกันไปคุยกันมาเพิ่งจับได้ว่าเอ้ามันเป็นคน friendly ที่สำคัญทำแบบเนี้ยกับทุกคนซะด้วยพอเราเริ่มจีบกลับบ้างเริ่มไม่เล่นกับเราละอ้างว่ายังไม่อยากมีแฟนยังไม่พร้อมยังไม่อยากมีใครยังไม่อยากมีหัวใจเป็นเพื่อนกันไปก่อนดีแล้วเป็นพี่น้องดีกว่ามันเยี่ยมกว่าถ้าเป็นแฟนกันมันเลิกกันแต่ถ้าเราเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันยังไงก็ไม่มีวันเลิกกันหรอกผมเชื่อนะครับมีหลายคนจำนวนมากที่แบบว่านั่งคุยกับคนแบบนี้มานานมากแล้วก็เพิ่งจะมารู้ตัวว่าอ๋อเป็นคน friendly เป็นอะไรที่แบบโคตรเจ็บอะเอาจริงๆบางคนอะให้ใจเข้าไปเต็มร้อยเว้ยสุดท้ายเนี่ยได้กลับคืนมาแค่เศษเสี้ยว 0.001 เอาเป็นว่าสถานะนี้เนี่ยใครเคยเจอคอมเมนต์เลขหนึ่งหน่อยนะครับว่าฉันเจอแล้ว 7 ฮะชอบทัก Facebook มาหาเราหรือว่าทักข้อความมาหาเราบางคนก็ไม่ใช่ friendly เสมอไปนะครับทักมาหาเราเสมอเลยทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยังครับทำอะไรอยู่คะกินข้าวหรือยังคะทักนั่นถามนี่ใส่ใจเราเป็นพิเศษว่าสำคัญอะไรก็แล้วแต่ซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับเราเสมอไอเราก็ดีใจเลยครับเย่โดนจีบทำแบบนี้ฮะวนไปวนมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ว่าสถานะเนี่ยก็ยังคงเป็นเพื่อนกันอยู่เหมือนเดิมไม่ได้อัปเกรดเป็นสถานะแฟนแต่อย่างใด บางคนนะฮะผ่านมาแล้ว1ปีก็เป็นแค่เพื่อนบางคนผ่านมา2ปีก็เป็นแค่เพื่อนบางคนผ่านไปหลายปีแล้วก็ยังเป็นแค่เพื่อนไม่ได้เป็นสถานะเป็นแฟนสักทีหนึ่งเป็นสามีภรรยาก็ไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่ได้สักอย่างไอเราครับก็นอนรอแล้วรออีกเอ๊ะเมื่อไหร่สถานะมันจะชัดเจนสักทีหนึ่งความจริงคือมันชัดเจนอยู่แล้วแต่เราแค่ไม่รับความจริงแค่นั้นเองฮะถ้าคนมันจะเป็นแฟนกันน่ะมันคงไม่ต้องรอนานขนาดนั้นหรอกจริงไหมล่ะปี2ปีก็นานเกินบางทีอ่ะเชื่อว่าหลายคนคงมีคำถามนะครับว่าระหว่างไปต่อกับพอแค่นี้ควรจะเลือกอะไรถ้าไปต่อแล้วรู้ว่าเจ็บก็พอเถอะครับอย่าไปยุ่งเลยตรงนั้นอะนะ8ครับไม่เคยบอกความรู้สึกในใจของเขาให้เราฟังเลยบางคนนะครับโอ้โห ชอบบอกเขาเสมอว่ารักนะนู่นนี่นั่นพยายามสื่อให้เขารู้ว่าเราคิดอะไรกับเขาซื้อของไปให้ประเคนนั่นประเคนนี่ดูแล take care เอาใจใส่เป็นอย่างดีเอาทุกเม็ดเอาทุกเหนียวมีอะไรซื้อให้หมดพร้อมเปย์พร้อมเพลย์จ่ายทุกอย่างพอเราถามกลับว่ารู้สึกยังไงบ้างก็รู้สึกดีแล้วรักเราไหมก็ต้องรักสิเราเป็นเพื่อนกันนี่ก็ต้องรักสิเราเป็นพี่น้องกันนี่ก็ต้องรักสิเพราะว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกันนี่ทั้งที่ของที่เราซื้อให้มันอะเป็นของที่ใครต่อใครก็รู้กันหมดแล้วว่าเป็นของที่แบบแฟนซื้อให้แฟนแต่มันคือมันไม่รู้บางคนแกล้งไม่รู้ด้วยเจ็บเข้าไปอีกอย่างเราครับก็คงมีความเชื่อว่าอ๋อมันยังใหม่แหละเขาคงไม่รู้แหละว่าเราชอบเขาก็นะทำต่อไปฮะว่าสักวันมันคงจะรู้ตัวก็บาเคนเหมือนเดิมครับมีอะไรให้หมดสุดท้ายแล้วผ่านไปหลายเดือนหลายวันหลายปีถามเหมือนเดิมเลยครับตอบเหมือนกันว่าก็รักสิเราเป็นเพื่อนกันนี่ก็ต้องรักสิเราเป็นพี่น้องกันนี่เหมือนกันตอบตั้งแต่แรกเลยครับสุดท้ายจะเอายังไงวะนี่แหละครับเห็นไหมว่าเขาอะไม่ชัดเจนคนเราอะฮะจีบขนาดนี้แล้วอะมันจะไม่รู้ได้ยังไงมันต้องมีเศษเสี้ยวความรู้สึกบ้างแหละมันจะจืดชืดได้ขนาดนั้นเลยเหรอแต่ว่าต้องการพูดหลีกเลี่ยงเพื่อรักษาน้ำใจให้เรากลัวเราจะเสียใจกลัวรับความจริงไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย9ครับเวลาเราคุยกับเขาเรื่องหวานๆเรื่องของความรักเขามักจะเปลี่ยนเรื่องคุยเสมอบางคนนะฮะโอ้โหคุยกันได้ทุกเรื่องเล่นเกมสารพัดมากมายเอาทุกสรรพสิ่งบนโลกมารวมๆกันคุยได้หมดแต่พอเราครับพูดถึงเรื่องของความรักปุ๊บเงียบเปลี่ยนเรื่องไม่อยู่ไม่ตอบแกล้งเน็ตหลุดบ้างแกล้งไม่ได้ยินบ้างสารพัดมากมายเกี่ยวกับปัญหาเวลาเราคุยเรื่องของเราเรื่องความรู้สึกของเราเขามักจะไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ฮะเขามักจะพูดถึงเรื่องอื่นๆมากกว่ารวมถึงเรื่องของเขามากกว่าให้เราฟังเราก็ต้องฟังอ่ะเอาง่ายๆฮะเราไม่สามารถพูดทุกเรื่องเกี่ยวกับเราให้เขาฟังได้เลยเพราะบางเรื่องเขาดูเหมือนว่าเขาไม่อยากฟังอ่ะหรือบางคนนะฮะเวลามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่อย่าปรึกษาเขาแต่เขากลับบอกว่าให้เราไปปรึกษาคนอื่นเพราะเขาให้คำปรึกษาไม่เก่งแต่พอเขามีปัญหาเขาปรึกษาเราเขาเชื่อใจเราแต่พอเป็นตาเราเขาก็อย่างที่ว่าเลยครับไล่ไปหาคนอื่นอ่ะอะไรวะและเรื่องที่10ครับเป็นเรื่องของท่านผู้ชมนั่นแหละเอาเป็นว่าใครเคยถูกดองในเรื่องอะไรมาบ้างหรือว่าใครนะฮะมีประสบการณ์เรื่องราวแบบนี้โดยตรงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับมาแชร์ร่วมกันเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ที่ดีให้กับทุกคนนะจ๊ะและก็ตามนะครับเรื่องราววันนี้เนี่ยหากของใครตรงกันข้ามกับสิ่งที่หมอบอกไปแสดงว่าเขาเนี่ยอาจจะชอบเราก็ได้แต่ถ้ามันตรงทุกอย่างเนี่ยก็ควรกลับมานั่งคิดนะครับว่าหรือว่าสิ่งที่หมอพูดจะเป็นความจริงวะความรักนะฮะบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นสีชมพูอย่างเดียวแต่ว่าบางครั้งนะฮะมันก็เป็นสีดำได้ด้วยความรักไม่ใช่หวานเสมอไปบางทีมันก็ขมจนผมก็ปวดหัวเหมือนกันนะฮะเอาเป็นว่า หากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้กับหมอกด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมPjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ